อยากลงทุนโรงแรมต้องรู้เรื่องนี้ก่อนตัดสินใจ เริ่มก่อสร้างไปแล้วถึงค้นพบว่าพื้นที่บริเวณนั้นไม่มีนักท่องเที่ยวมากพอ ที่จะทำให้ธุรกิจของคุณอยู่รอดได้ เสียค่าออกแบบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าดีไซน์ของโรงแรมเหล่านั้นจะถูกใจกลุ่มเป้าหมายแขกผู้เข้าพักหรือเปล่า ไม่เคยทำธุรกิจโรงแรมมาก่อน เลยไม่แน่ใจว่าจะต้องใช้พนักงานแบบไหน เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วจะบริหารยังไงดี ที่ดินทำเลดีมีศักยภาพมีนักท่องเที่ยวเยอะ แต่คู่แข่งยิ่งเยอะมากกว่า ต้องสร้างโรงแรมแนวไหนดีถึงจะขายได้คำถามเหล่านี้น่าจะอยู่ในใจของนักลงทุนหลาย ๆ คนเมื่อเริ่มวางแผนทำธุรกิจโรงแรมครับ ที่ Hotel Plus เราช่วยวางแผนให้คุณได้ครับ เรามีบริการ Project Planning ที่จะช่วยวางแผนในการลงทุนธุรกิจโรงแรมของคุณได้อย่างมั่นใจมากขึ้น ตั้งแต่การทำ Market Survey ที่จะช่วยให้คุณทราบถึง demand ของตลาดในพื้นที่ รวมถึงปริมาณคู่แข่งที่คุณต้องเจอ การวางแผนคำนวณระยะคืนทุนของโครงการที่สามารถนำไปประกอบการพิจารณาของสถาบันการเงินได้ รวมถึงร่วมออกแบบ concept design กับสถาปนิกเพื่อให้การออกแบบของโรงแรมคุณตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และสามารถใช้งานได้จริง มาลองปรึกษาเราก่อนพร้อมรับข้อเสนอพิเศษสำหรับการลงสำรวจพื้นที่หน้างานก่อนตัดสินใจใช้บริการกับเราได้ครับ Hotel Plus ผู้ช่วยโรงแรมมืออาชีพบริหารรายได้ให้ Plus จากประสบการณ์ของเจ้าของโรงแรมที่เข้าใจปัญหาของเจ้าของโรงแรมด้วยกัน